แต่ว่าวันนี้อยู่ที่ AS level นะคะ เป็นของเคมีอินเตอร์นะคะ ก็ไปดูกันเลยข้อที่ 14 ค่ะ เขาบอกว่า which molecule is polar นะคะเขาถามว่าอะไรเอ่ย ใครแปลได้บ้าง ติงดองนะคะ ก็คือโมเลกุลไหนเป็น polar เรามีคอนเซปต์ของเราค่ะ polar หมายถึงมีขั้วใช่ไหมมีขั้วไม่ใช่ไบโพล่านะลูกนะคะไบโพล่านั้นครูละนะคะอ่ะ polar หมายถึงมีขั้วโอเคไหมคะ ดังนั้นโครงสร้างสารที่มีขั้วจะเป็นยังไง เราอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะคะว่าถ้ามีขั้วโอ้โหครูจะคั่วกระลางคั่วเข้ม <laughs> นะคะ ถ้ามีขั้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบไหนเอ่ย ถ้ามีขั้วนะคะก็คือว่าโครงสร้างของโมเลกุลจะ non symmetry ก็คือ asymmetry เนาะก็คือไม่สมมาตรเดี๋ยวครูเขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะ ถ้ามีขั้วโมเลกุลมันจะไม่สมมาตร แต่ถ้าไม่มีขั้วเดี๋ยวจะงงนะเนี่ยยิ่งดึกยิ่งงงนะคะ ถ้าไม่มีขั้วเป็นไงคะ มันจะสมมาตร แต่ตอนนี้เราต้องการหาที่มันไม่สมมาตร เพราะเขาถามหาโมเลกุลที่มีขั้วถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะเริ่มจากข้อที่ 1 กันเลยนะ โอเคไหม1 1 ไดโบโมโพรเพนคุณครูจะเขียนแล้วนะ โพรเพนเนี่ยมี C กี่ตัว C ทั้งหมดอยู่ 3 ตัวนะคะ ดังนั้นคุณครูจะเขียน C เห็นไหมคะ3ตัว แต่เขาบอกว่า 1 1 แสดงว่าตำแหน่งที่ 1 มีโบโมอยู่ ไดแปลว่า 2 แสดงว่ามีโบโมอยู่แบบนี้ แล้วที่เหลือคือไฮโดรเจน เฮ้ยครูรู้ได้ไง ก็มาลงท้ายโพรเพนมันคือแอลเคน แอลเคนก็คือ CnH2n บวก2ใช่ไหมคะ ดังนั้นไอเนี้ยเขามีโบโมมาแทนแล้ว ที่เหลือต้องเป็นไฮโดรเจน พอเป็นแบบนี้ค่ะนักเรียน โอ้ symmetry หรือเปล่า ลองดูให้ครูสิ ครูแล้วมัน symmetry มันคือยังไง symmetry มันคือเหมือนข้อ D dog อะค่ะ เตตราคลอโรมีเทน จริงๆ สามารถอ่านอีกชื่อหนึ่งคืออะไรคะ คาร์บอนเตตราคลอไรด์ไม่รู้ว่ามีใครจำได้ไหม นี่แบบนี้เห็นไหมเอ่ยนะคะ แบบนี้ ดังนั้นอันเนี้ยแขนเท่ากันหมดเลย เฮ้ย เท่ากันยังไงอะครู ก็มันเป็น Cl เหมือนกันหมด En มันเท่ากันหมด En มันคือ electronegativity พอมันเท่ากันหมด มันก็สมมาตร โอเคไหมคะ พอมันสมมาตร มันก็ non polar ก็เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว เฮ้ย กลับไปดูข้อ A ที่ครูกวางเขียน ว้าว ทำไมสองคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นล่ะคะ คนอื่นคืออะไรคะ ไฮโดรเจน แต่คนนี้ Br ไม่เหมือน ถ้า Br ไม่เหมือน แสดงว่านี่เป็นโมเลกุลสมมาตรไหมคะ ไม่สมมาตร หรือเราเรียกว่า asymmetry ดังนั้นจะต้องเป็นโมเลกุลที่เป็นโมเลกุล polar ข้อนี้เราตอบเลยดีไหมคะนักเรียนนะคะ ข้อนี้ตอบไปเลย ตอบข้อ A ค่ะ กิ้วกิ้ว